ค่ะ
เออเหตุการณ์ระทึกเล่าให้ฟังนิดนึง
เล่าให้ฟังนิดนึง เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
ที่โดนกระสุน
อ๋อ คือเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าเราถ่าย MV ค่ะ แล้วทีนี้ก็เหมือนผับเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาน่าจะมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้ในร้านนะคะ แล้วก็เหมือนกาดเขาไล่ยิงอะไรหนูก็ไม่ทราบเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าทราบแค่ว่าตอนที่เรากำลังกลับรถน่ะ
อืม
มีเขาไล่ยิงกันมาพอดี
คือเราถ่าย MV ในร้านอาหาร
เราถ่ายมี
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กินข้าวใช่ใช่ค่ะ แล้วทีนี้โชคดีที่เขายิงมาไกลแล้วก็กระสุนน่าจะลงที่พื้นก่อนแล้วค่อยกระเด็นมาโดนรถ
มันเฉียดเฉียดแบบ
เฉียดเรา
ใช่
ระยะไหนประมาณไหน
อะไรอย่างเงี้ยตำแหน่งที่มันลงรถเรา
ไกลอยู่นะคะไกลอยู่ประมาณ50เมตรได้แต่ว่าได้ยินเสียงดังมาก
อ่า
ลงโดนรถตรงไหนอะคะ
โดนข้างรถค่ะหลังหลังอยู่เบาะหลัง
วะ เบาะหลังแต่ตรงนั้นไม่มีคนนั่ง
แล้วหนูนั่งตรงไหนอ่ะนั่งตรงไหน
มีค่ะนั่งทุกคนเลยในรถคือแบบเตรียมตัวคือหมอบหมอบเต็มที่
มัน
ใช่
ตอนนั้นนี่
วินาทีนั้นมันกลัวยังไงบ้างไหม
เรียก
กลัวมากแต่ว่าคือในใจเราก็คิดว่าเราต้องมีของดีแหละใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งคือเขายิงมาไกล
เรียกว่าเฉียดตายได้ไหมคะ
ใช่ เฉียดตายได้เลยค่ะ
อืม
ในใจ
ไม่ได้ท่องอะไรคือแต่ว่าพี่ที่เป็นผู้กำกับอะค่ะเขาโทรมาเขาบอกว่าให้รีบกลับห้องนะ มีเขาไล่ยิงกันตรงถนนที่เราไปกินข้าวอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าโดนรถหนูแล้วพี่ใช่ ใช่
อืมค่ะตอนนั้น
เสียขวัญขนาดไหนกันอะไร
ก็ตกใจมากค่ะแต่ว่าเราก็แบบว่าดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
อืม
ใช่ค่ะ
หลายคนแบบว่าพกของขลังอะไรหรือเปล่า
ก็มีบ้างค่ะ
เออ
หลายหลวงพ่อเหมือนกัน
<laughs> บอกสักหลวงพ่อหนึ่งได้
ใช่ค่ะ
เออ
ไหม
หนึ่งสักหรอ
เออ
เยอะเยอะเลยค่ะเยอะเยอะมาก
อืม
พกติดตัวหรือยัง
ใช่
หลังเหตุการณ์ไปก็คือยกขึ้นมาเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ไงคะ
อุ้ยยิ่งหลังเหตุการณ์ยิ่งพกเยอะกว่าเดิมนะ ใช่ค่ะ
เออ
เวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเรามีการแบบบอกกล่าวอะไรอย่างไรบ้าง
บอกกล่าวแม่ย่านางบอกกล่าวปู่พญานาคปู่ศรีสุโธแล้วก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครองลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย
อืม หลังจากเหตุการณ์นั้นได้ไปทำบุญอะไรไหม
ทำค่ะ
อืม
สะเดาะเคราะห์ครั้งใหญ่เลยไหมคะ
ไปทอดกฐินใช่ที่วัด
อืม
หลวงพ่อรวยค่ะ
อืม
ใช่
ก็คือแกสะเดาะเคราะห์เลย
ใช่ค่ะคือส่วนตัวเราไม่ได้คิดว่าเราจะสะเดาะเคราะห์อะไรแต่เราอะตั้งใจไปทำบุญอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้ตั้งใจไปทำบุญอยู่แล้วใช่ค่ะ
อายุอาม
21บริบูรณ์ค่ะ
ก็ยังไม่เป็นเพศ
ยังไม่ถึง
ใกล้แล้ว <laughs> ค่ะ
จริงๆเวลาเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลมากแค่ไหนเวลาต้องเดินทางตลอดมันหลายอย่างเนาะอุบัติเหตุบ้างหรือว่าอะไรที่ไม่คาดคิดบ้าง
ก็เราก็กังวลบ้างแต่ว่าคือที่หลักๆเลยเราต้อง save คนขับรถค่ะ
อืม
คนขับรถเนี่ยสำคัญคือหนูจะมีคนขับรถ2คนไว้เปลี่ยน
อืม
ขับกลางคืนกับตอนกลางวัน
อืม
จริงๆเหตุการณ์นั้นเราได้ไปแจ้งความหรือต้องไปร้องเรียนอะไรยังไงไปไหมเพราะว่าเราโดน
ใช่ ไม่ได้แจ้งคือลูกกระสุนมันแค่เฉียดรถมันไม่ได้ถึงกับร้ายแรงถึงขั้นแบบทะลุเข้ามาโดนใครอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนยิง
อืม
ใช่เราก็มองโลกในแง่ดีว่าแค่ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีมากแล้ว
จากตรงนั้นมีเจ้าหน้าที่เขาแจ้งอะไรไหมคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออติดต่ออะไรยังไงมาไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
แต่พอข่าวออกไปแฟนๆเราตกใจเยอะเหมือนกันนะ
ตกใจค่ะใช่
เพราะว่าคนคิดว่าแบบ เราโดนอะไร
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะใช่
เออเขาเข้ามาถามยังไงบ้าง
ก็หลักๆแฟนๆก็บอกว่าอ่ะ อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเหตุการณ์ก็เหมือนก็มีบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เหมือนเขาทะเลาะกันทั่วไปใช่เหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
แต่ครั้งนี้มันจะหนักหน่อยตรงที่มีปืน
หนักหน่อย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือเป็นคราวเคราะห์ไป
ใช่แต่ตอนนั้นคือความรู้สึกเราไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืนคิดว่าน่าเป็นเสียงเหมือนเขา
เออ
เบิ้ลรถอะไรอย่างเงี้ยคิดเราก็มองโลกในแง่ดีแต่ว่าคือพี่ๆในรถก็คิดว่าใช่แหละใช่ยังไงก็ใช่หนูคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อยู่ในรถกี่คนครับตอนนั้น
อยู่ในรถประมาณ6-7คน
เป็นรถตู้
รถ Fortuner ค่ะ
ฟอร์จูเนอร์
ใช่
อ่ะน้องอามถามเรื่องความสวยความงามค่ะ
ความสวยความงามค่ะ
เข้าที่แล้วเรียบร้อยสวยเป๊ะ
ทุกอย่างทั้งบนและตรงกลาง
ค่ะคือจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าจะให้ดีคือต้องรอ6เดือนแต่ผ่านไปแล้ว2เดือนก็เริ่มเข้าที่
เออ เออ เออเออ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พอจะ
มีคน
เออ
พอใจมาก
วันนี้ใส่ชุดแล้วมันดูเต็มอิ่มไหมคะ
ก็ยังได้เย็บอยู่นะคะ ก็ยังได้เย็บอยู่
เอาเอาอะไรอีกไหมคะเพิ่มอะไรตรงไหนอีกไหมคะ
โอ้ยเยอะแล้วค่ะแม่
เออคือปิดจ็อบตรงนี้แล้วเหรอหรือว่ายัง
ไม่ทำแล้วเนาะ ไม่เอาแล้ว
คือถามว่าตอนนี้คือเรามันเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นจมูกตาแล้วก็หน้าอกหน้าใจใช่ก็มันไม่มีอะไรต้องเพิ่มเติมแล้วอะ
เออ อ่า
แฟนๆว่ายังไงบ้างไหมคะกับลุคใหม่
ใช่ แฟนๆก็บอกว่าพอแล้วพอแล้ว
ปรามปราม
สำหรับอาร์มรู้สึกว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรายังคะ
ใช่ ก็เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะแม่เราไม่ได้คิดว่าเราที่สุดแล้วเรายังจะ
เออ
หมายถึงว่าอาจจะมีทำอะไรอย่างอื่น
ทำเพิ่มอีก
ที่จะทำอยู่แล้วเร่งอยู่
แสดงว่าเล็งอยู่ใช่ไหมเนี่ยเออเล็งอยู่ใช่
ไม่
รอ
ไหม
คือตอนนี้ยังไม่ได้คิดค่ะใช่ใช่ใช่
เวลา เออ
อันนี้ถือว่าพอใจอย่างตัวเองต้องการเลยไหม
พอใจแล้วค่ะ